พี่น้องครับเช้านี้ครับ มีภารกิจตัดหญ้าออกจากคันนานี่ครับพี่น้อง เพราะว่า เขาจะได้เกี่ยวกันแล้วครับเขาเดือนหน้าก็ได้ตัดหญ้าไม่งัวทำความสะอาดไปน้ำพี่น้อง ก็ตัดแล้วแล้วครับพี่น้องก็บ่ได้เปิดเครื่องตัดหญ้าเห็นนะพี่น้องเด้อเพราะว่าเคยเปิดเครื่องตัดหญ้าลงแล้ว ก็จะผิดในเรื่องของ ความปลอดภัยนิดนึงก็เลยบ่ได้ตัดให้เห็นแต่ว่าแล้วต่อไปก็สิมากวาดนะครับ นี่พี่น้อง หนาอยู่น้ำคันหญ้าหลายหลายพี่น้องผลยาวเลยได้เนี่ย เคยมีกระเจียวไปให้งัวครับ เข้าสู่กระบวนการเตรียมการนะพี่น้อง เขาเตรียมการที่ว่า คันหน้าเขาจะเปลี่ยน เตรียมการที่จะ เก็บเกี่ยวเขา แล้วก็เตรียมการ หาผ่าหลอกผ่าล้านไม่ทับปูนะพี่น้องมาเที่ยนี่ เขานาเวียกแล้วครับ นี่แหละครับแทนที่เขาจะได้ตัดทิ้งเขาบ่ได้ทิ้งพี่น้องเขาให้งัวเขากิน พี่น้อง เบิ่งที่ละครับนี่ครับ คันนี้ก็หลายคือกันนะพี่น้อง อันนี้คือ B4 พี่น้อง หลังจากตัดแล้วเป็นไหนครับ สะอาด หูสะอาดตาแปนดีบ่พี่น้องเคยมีกระจิตัดคือกันล่ะครับ มืออื่นก่อนไอ้ตรงนี้นี่ครับ ตัดแล้วแค่ขั้นหนึ่งพี่น้อง20 เมตร แต่ว่าก็เฮ็ดให้ได้เหงื่อหอบแหน่จักหน่อยอยู่ เอามึง ได้เต็มรถซาเล้งหนึ่งอัญะ นี่ครับเคยมีกะจีเอาไปให้งัวพี่น้อง พี่น้องหญ้างามๆนี่ครับหญ้างามๆไอ้งัวกิน มาลูกมากินลูกเอา นี่ครับพี่น้อง สำหรับภารกิจเช้านี้เรียบร้อยแล้วครับงัวก็เคยมิกได้กินหญ้า งามๆ